เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นี่ก็มาเจอกับผมในเกม ARK Crystal ใน EP ที่ 7 นั่นเองซึ่งวันนี้นี่ผมก็มีภารกิจจะเป็นเซราโตซอรัสหรือว่าไอตัวล่างน้ำนั่นเองซึ่งไอตัวล่างน้ำนี้มันจะอยู่ฐานะของด้านหน้าของเราเลยนู้นไกลๆเลยไอตัวนี้นี่เลเวล 95 ทั่วใช้ได้อยู่นะกว่าจะลากมาจากป่าฝั่งเนี้ยโอ้โหชุดเกราะแตกไปแล้ว1ชุดนะคือแบบ damage มันเยอะมากเลยนะมาซึ่งวิธีการจับไอตัวนี้นี่เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าเหล้าเอาไว้มอมไอตัวนี้นั่นเองซึ่งวิธีการ craft เรานี่มันจะอยู่ในหน้านี้เลยเราต้องการเลือด15แล้วก็ครีมของซอรัสอีก10แล้วก็เป็นทางด้านของยาพิษอีก10นั่นเอง มาเลยแล้ววิธีการจับนี้คนดูนี่สามารถดูเพราะมันเป็นตัวอย่างได้เลยวิธีการจับก็คือเอาไดโนเสาร์มาให้มันล่อโอเคเมื่อมันล่อเสร็จปั๊บนี้ให้เราทำการใช้อันนี้1ล่อนั่นเองนี่ใช้ไปเลย1ถ้วยแล้วตอนนี้นี่มันจะขึ้นเป็น buff เป็นที่เรียบร้อยแล้วมาตอนนี้นี่คือเราก็ปล่อยให้ไดโนเสาร์มันตีไปเรื่อยๆเลยได้นะคือตอนนี้นี่มันเป็นการมอมเหล้านั่นเองนี่ตอนนี้นี่ขึ้น12แล้ว ขึ้น 12% แล้วผมแนะนำให้พกมาประมาณ 2-3 มานะ 2-3 หม้อ ตอนนี้นี่ได้เป็น 19% แล้ววันนี้นี่แบบน่าจะไปไวมาไวไปไวคิดว่างั้นนะซึ่งไอตัวนี้นี่แบบเป็นตัวที่แบบ damage นี่โหดมากเลยนะคือตอนที่ผมกำลังล้อมันนี่โหมันตีผมเอาตีผมเอาเลยดีนะไม่ตายนะโอเคได้ปั๊มหนึ่งนะเดี๋ยวมันเข้านี่เดี๋ยว อย่าดันอย่าดันอย่าดันสิอย่าดันอย่าดันมานี่ตอนนี้นี่ได้38ว่ะเฮ้ยมานี่ดิมานี่ดิเกาเข้ามาเกาเข้ามา เฮ้ยพี่ผมขอโทษพี่ มาดิ ตีต่อเลยตีต่อเลยตอนนี้นี่คือแบบเราก็ล่อไปเรื่อยๆก็ได้นะนี่ออกมาก่อนตอนนี้นี่ได้เป็น 43% แล้วเราเลือกบับอีกโอ้อีกนาทีกว่าว่ะเฮ้ยได้โยเฮ้ยไอ้แมลงพวกนี้ตกใจหมดไม่เกี่ยวนะซึ่งครั้งนี้นี่ไม่เกี่ยวกับพวกแกเลยอะ แล้วพวกแกจะมายุ่งกับข้าทำไมอะข้าไม่เคยทำอะไรให้พวกแกมาก่อนเลยนะมาตอนนี้นี่สโตโซลาเน่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเอ่ยข้าดูหน่อยเซ ได้กี่โอ้ได้ 60% แล้วว่าคือถ้าครบ100เมื่อไหร่นี้เราสามารถเอาเนื้อไปเทมันได้เลยนี่แหละข้อดีของมันนั่นเองมาเฮ้ยได้ 66% แล้วว่ะเฮ้ยเพราะว่าหม้อเดียวนี้โอ้ประมาณ2หม้อว่ะแต่ว่าผมคิดว่าหม้อเดียวนี้อาจจะหมดก็ได้นะได้ 71% ละมาเลยมาเลย buff เลยอีก1นาทีกว่าว่ะได้โย ไอ้บ้านนี้นี่มันโดนเราแน่ตอนนี้นี่ได้ 77% แล้วตอนนี้คือไอ้ที่เราเอาไดโนเสาร์ตัวนี้มามันไม่มี damage คือแบบมันเป็นตัวที่จับไดโนเสาร์โคตรดีเลยนั่นเอง ได้ 83% แล้วในตอนนี้โอเค เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยอยากเล่นแล้วเนี่ย ได้ 88% ละเฮ้ยอยากเล่นแล้วเนี่ยโอ้ใจหล่อไม่ไหวแล้วอ่ะ เจ้าใจตอนจังหวะนี้นี่ก็โอ้ใจหล่อไม่ไหวแล้วตอนนี้นี่ได้ 94% แล้วอีกสัก2ดอกเฮ้ยจับได้ยังเอ่ยจับได้ยังเอ่ย อ๊บ ตอนนี้นี่ 100% แล้วทำการเข้ามาเฮ้ยเล่นเลยครั้งหนึ่งเลยครั้งหนึ่งเลยครั้งหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงให้มัน100นี่ ตอนนี้นี่ 100% ตันไปที่เรียบร้อยแล้วคือเราจะสังเกตได้ว่ามันเดินช้านั่นเอง ทำการวิ่งเข้ามากด E ใส่มันเลย เรียบร้อยตอนนี้นี่กลายเป็นเลเวล142ว่ะC E R A โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะC E E R A นี่เอามาเลย โอ้ค่าพลังมานี่โอ้ใช้ได้อยู่เฮ้ยแต่คอเสียนี่เพิ่ม speed ไม่ได้นะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเพิ่ม speed ไม่ได้แบบนี้นี่ใช้แบบนี้นี่ก็ไม่อยากเล่นแล้วนะ <laughs> ถ้าแต่ถ้าเพิ่ม speed ไม่ได้แบบนี้นี่ใช้แบบนี้นี่ไม่อยากเล่นเลยอะโอเค damage นี่อยากได้สักประมาณ400,000ฝ่ายเลือดเอาเยอะๆเลยนะไอ้ตัวนี้นี่ต้องเลือดเยอะเข้าไว้นะ เลือดโอ้โห160,000เฮ้ยไม่ใช่160,000 600,000ใช่ไหม600,000อ๋อตัวนี้นี่ถ้าวิ่งนี่มันจะมีหลอดเกจเพิ่มขึ้นก็คือจะเพิ่มเป็นฐานะของ speed นั่นเองโจมตีโอ้โหโจมตีทีหลักแสน แล้วโจมตีมีคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาคืออะไรเอ่ยคลิกขวาอ๋อคลิกขวาคือท่าห้าก็สี่ไม่ได้ปะ ก็สี่ไม่มีอะไร control มีคำรามมาเดี๋ยวเรามา test damage ใกล้ตัวนี้ก่อนเซ่ ไอตัวนี้นี่โอ้เลือดนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวเนี้ยตอนแรกนี่บอกว่าผมเล็งมันเอาไว้นะแต่แบบไม่เอาละเฮ้ยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งเลยเฮ้ยช้าเลยป้าก็หายโอ้โหความเลยดิว่าอุ้ยค้างมาดิโอ้ฟาร์มเนื้อทีเดียวคือแบบได้เนื้อมาโคตรเยอะเลยตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยเป็นเนื้อน่องที่แบบโอ้มหาศาลเลยนะเนี่ยมาเดี๋ยวเราคายพวกนี้สักแป๊บนึงละกันเนาะวันนี้นี่จัดศึกบอสมา วันนี้นี่ศึกบอสต้องมาแล้วนะบ้างเนี่ยวันเนี้ย คือแบบน่าจะแบบซาบอสปกติแหละคิดว่างั้นนะเฮ้ยไอตัวนี้นี่เรียบร้อยไอตัวนี้อะไร ยืนแอคอยู่นี่นี่แหละเรียบร้อยเลยไอนี่ไอซ่องตัวเนี้ยเห็นจากผาที่แล้วนะผาที่แล้วนี่ก็ยังอยู่กับทีมมันนี่ไปไหน เฮ้ยแต่แบบจะว่าไปตัวนี้นี่ก็น่าจะเหมือนกันนะเลเวล15อย่างนั้นเลยโอ้ได้โยจะเป็นคอลเลกชันนั่นเอง เรียบร้อย เบอร์รี่นี่เบอร์รี่เอาเบอร์รี่แดงไปก้าแล้วกันเนาะไปทั้งอันนี้เดี๋ยวเราไปต่อเลยแล้วกันนะไอตัวนี้เลเวล15เอาไม่เอาแล้วเว้ยเอาจับได้แล้วเอ็งไงอยู่ตรงนู้นไปอยู่นู้นโอเค ตรงนี้นี่ไม่มีตัวอะไรแล้วว่ะเฮ้ยเพราะว่าวันนี้นี่ต้องจัดศึกมันๆแล้วแหละโอเคถ้างั้นนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเสกบอลมาจัดศึกมันๆก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานั่นเองโอเคครับตอนนี้นี่ผมก็ได้ทำการเสกบอสมาไปที่เรียบร้อยแล้วมาถ้างั้นนี่ก็เริ่มเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเราเริ่มจากไอ้บอสลิงกับไอ้บอสแมงมุมนี่ก็เลยแล้วกันนะก็เข้ามาดิครับก็มาดิครับเฮ้ยไอ้ตัวนี้นี่เลือด1 ล้านมาดิอุ้ยดอลลาร์300,000ก็เอาไม่อยู่หรอกนะเอาบอสลิงทีเดียวแตก บอสลิงเมื่อกี้นี่ทีเดียวแตกเลยนะเมื่อกี้อะเฮ้ยแต่แบบไอ้พวกนี้นี่เกะก้าวไว้พวกนี้นี่เกะก้าวมาดิเรียบร้อยโอ้แต่ว่าตอนนี้นี่คือเราติด stun โคตรนานอะ เร็วหน่อยเร็วหน่อยโอเคตอนนี้นี่เราให้ติด stun แล้วต่อไปนี้ก็จะเป็นบอสมังกรนั่นเองซึ่งบอสมังกรนี่จะอยู่ทางด้านฝั่งนี้เลยนี่เราเสกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไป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  คือแบบอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราพุ่งชาร์จเข้าให้ทีเดียวนี่ฮิตเดียวจะแตกเลยหรือเปล่าอะอย่าติดก้อนหินอย่าติดต้นไม้เด็ดขาดเฮ้ยมาดิ เฮ้ยพุ่งชนเลยอุ้ย500,000เฮ้ยเรียบร้อยบอสมังกรก็ยังเอาไม่อยู่คิดว่าเอาดี อุ้ยตัวนี้นี่โหดเอาเรื่องอะเนี่ยต่อไปนี่ก็จะเป็นบอสไอไททันนั่นเอง บอสไอไททันเลเวล 5,000โอ้เอาเรื่องโยเนี่ยเลเวลเฮ้ยมาเลยโอ้ยเอาติดหนามโถเอ้ยเฮ้ยมันได้จริงเว้ยเฮ้ยมันได้จริงมันได้จริงถ้าเมื่อกี้นี่เราพุ่งใส่นี่ก็อุ้ยไอตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแช่แข้งว่ะแย่แล้วคือเราอยู่ในน้ำนั่นเองเราก็ต้องถูกแช่แข็งเป็นเรื่องปกติใช่ไหม แล้วตอนนี้นี่เราถูกสแปมโอ้ยไม่เป็นไรไม่กลัวแล้วเว้ยไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย damage เยอะนะเนี่ยเฮ้ยนี่โจมตีเลยข้อมูลสักทีได้ไหม มุนไม่ได้ว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวรู้กันนี่รู้กันเฮ้ยตอนนี้นี่มันกำลังแช่แข็งเราอีกรอบมึงนะแต่แบบเราไม่สะทกสะเทือนไม่สะทุกสถานไม่สะทกสะทิ้งข้อมูลอีกสักรอบป่ะเฮ้ยนี่กินเลยกินเลยแทะเขาเรียกว่าแทะซอกเล็บแทะซอกเล็บแทะซอกเล็บเรียบร้อยหนึ่งตัวโอ้โห ย่อยสลายไปเลยว่ะเฮ้ยแต่แบบต่อไปนี่คือบอส Forest Titan นั่นเองคือบอสป่าเฮ้ยแต่แบบทำไมตัวมัน bug วะ ว่าตัวมัน bug หน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บนึงข้อทำรอบก็ข้อทำรอบก็แป๊บนึงนะข้อทำรอบก่อนข้อทำรอบก่อนเฮ้ยมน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 จังหวะนี้ก็พุ่งชนเลยอุ้ยพุ่งชน350,000อีกทีนึงโอ้โห200,000โอ้ยแบบนี้นี่ก็ไม่รอดอะบอกเลยอะไรเนี่ยไอ้ wyvern ตัวนี้จับได้ปะเนี่ยได้แป๊บนึง จับได้ไหม ไม่ได้หรอวะ ว่ะเฮ้ยน่าสนใจอยู่นะตัวเมื่อกี้อะ เรียบร้อยมาจะเราดูข้องหน่อยซิว่าเราได้อะไรมามั่งเอ่ยโอ้ได้มาเยอะอยู่พอสมควรนะเนี่ยแต่ส่วนใหญ่นี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะเฮ้ยแต่ชุดเกราะเทคนี่ใช้โย แต่แบบมันน่าจะเป็นเรื่องของในอนาคตนะมาเดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวนี้นี่ไปเล่นที่สักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะคือวันนี้ผมอยากจะไปสำรวจทางด้านฝั่งนี้นี่ คืออยากจะได้ raptor สักตัวสองตัวนั่นเองเฮ้ยแต่แบบไอตัวห้างน้ำนี้โอ้เลเวลสวยนี่ว่าไอตัวห้างน้ำไก่โม่ เฮ้ยถ้างั้นนี่วันนี้นี่ถ่ายคลิปนี่เอาตัวห้างน้ำไก่มู่ไปดีกว่าเนาะเฮ้ยไอ้มู่เลเวล140ไป1ตัว ไอ้ตัวนี้นี่เลเวล90ไปอีก1ตัวไปอ้าวเฮ้ยทีเดียวไม่รับได้ไงวะอ้าวเรียบร้อยคือแบบพิษมันพุ่งเข้าไปในกระแสเลือดเข้าใจคำใช่ไหม แล้วมันก็โดนผมเล่นนะก็จะโดนผมเล่นใช่ไหม นี่เอาเรื่องไปเลยอ้าวจะจับได้ใช่เลยอะไรวันนี้ ต้องเซ็งเนอร์ด้วยใช่ไหม <laughs> อะไรวันนี้มาไอตัวนี้นี่กลายเป็นเลเวลโอ้210ทัวใช้ได้อยู่นะไอตัวนี้ค่าพลังมาทัวใช้ได้อยู่ โหดกว่าตัวปกติเยอะ <laughs> เจ้าใจตัวนี้นี่โหดกว่าตัวปกติเยอะนะไอตัวนี้นี่อุ้ย damage เฮาเอา1 ล้านไปเลย damage 1 ล้านไปเลยแม่ อยากลองเหมือนกันนี่ว่ามู่ damage 1 ล้านอะเพราะว่าถ้ามู่ damage 1 ล้านนี้เพราะว่าอิสลามนี่กลัวหัวโหดแน่นอนไอตัวเนี้ย จะแบบไม่ได้เดี๋ยวด่ามานะครับเดี๋ยวด่ามาเฮ้ยมาต่อไปก็คือไอตัวนี้เลยไอตัวนี้นี่กลายเป็นเลเวล135อุ้ยถือว่าได้อยู่เนี่ย ที่ขี่นี่เอาไปเลยที่ขี่ โอ้ stamina เลือดไปสัก200,000ไปตัวนี้เป็นไส้แทงนั่นเอง ความเร็วนี่อยากได้สักประมาณ2,000 damage นี่เอาเยอะๆเลย damage นี่เท่าไหร่ถึงจะพอเท่าไหร่ถึงจะพอกันเอ่ยไม่รู้แหละแต่แบบเอาให้หมดอะ500,000มา500,000มาอุ้ย500,000ว่ะคือแบบอยากลอง damage ตัวนี้มากเลยนะเจ้าจ๋าคือแบบอยากลองมากเลยไก่มู่เนี่ยเฮ้ยโจมตีไปโอ้240,000ไอ้มู่อะไอ้มู่โอ้ damage 1 ล้านอะ มู่ damage 1 ล้านนี่จะเท่าไหร่กันเชียวอะโป้งเอาไว้โอ้1 ล้านก็100,000นะโอ้อะไรวะเนี่ย เศร้าเลยวันนี้ เศร้าเลยตอนแรกนึกว่าจะแบบสัก600,000อะไรเงี้ยที่ได้100,000โถ่เอ้ยอะไรวะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งบอมด้วยนะกันโนวันนี้นี่ก็มาจับไอตัวล่างน้ำนั่นเองก็ถือว่าโหดใช้ได้ตีบอสนี่แบบบอสนี่ร้องอ่ะ บอสร้องเลยเมื่อกี้นี่คือแบบพุ่งชนทีเดียวแตกอ่ะไอลิงอ่ะไอลิงนี่พุ่งชนทีเดียวแตกเลยนะโอเคถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนี้นี่ก็สามารถ donate มา10 บาท20 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปก็ได้เหมือนกันโอเค ถ้างั้นนี่ก็ไว้เจอกับผมใน part หน้านะครับผมไปละ bye.